กับ Toyota Fortuner 2.4V 2.4V ปี 19 นะคันนี้รถเป็นออโต้ค่ะ KMB Auto Center ค่ะพาสมีให้นะคะคันนี้เลยคุณลูกค้าคะราคาไปอยู่ที่ 750,000 บาท 750,000เดี๋ยวกล้องแผ่นให้ดูนะคะป่านนี้ตามที่เห็นเลยไม่มีหน้าจอวิทยุนะ ไม่มีหน้าจอนะ ไม่มีหน้าจอนะคะคันนี้เลยรับเลยกดมา
ค่ะ 750,000
750,000ยืนยันราคาได้เลย
เปิดเลยไหมคะ
มีไหมคะ มีไหมคะออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ750,000มาแล้วขอบคุณนะคะสตอบิดได้ไม่ต้องรอ
เชิญค่ะ
ไม่ต้องรอกดได้กดกันเลย ออนไลน์ 3-4 ท่านเข้ามาแล้วกดได้ไม่ต้องรอนะ752ค่ะ752ราคาเป็นราคา4,000มาแล้ว4,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้6,000ราคาเป็นราคา75658ขอบคุณค่ะ60ไหมคะ60กดได้กดค่ะขอบคุณมากค่ะ712,000ราคาเป็นราคา2,000 4,000ไหม4,000ราคาเป็นราคา6,000ถ้ามีกดเลยกดเลยค่ะอยากซื้อได้ขอบคุณมากค่ะ76ราคาเป็นราคา7668ไหมคะ68 68 70 70อีกสมัยมา70มาเลยค่ะคุณลูกค้าคะซื้อได้อยู่แล้วอีกสมัยกดได้กดเลยนะคะ768ตอนนี้นะอยากซื้อได้ราคาอยากซื้อได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ718,000แล้วนะคะ718,000
กดเลย
70 ขอบคุณค่ะถ้า
ออนไลน์
2,000 ได้มาแล้วค่ะ712,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ74 74 74อีกสักไม้มา76 76ไหม30153 76ถ้าได้กดได้กดเลยไม่ต้องรอกับ Fortuner นะมากกว่านี้เชิญได้ราคาซื้อได้ขอบคุณมากค่ะถ้ามีซื้อต่อบิดได้78ยังไม่ยอมค่ะ7880 80มาแล้วค่ะต่อเรื่อยๆเลยนะยังไม่ยอมบิดมาได้เลยไม่ต้องรอค่ะราคายังซื้อได้แน่นอนมากกว่านี้เชิญได้เชิญได้เชิญเลยไม่ต้องรอค่ะ78284แล้วค่ะ6,000มาค่ะ786ราคาเป็นราคา8,000ไหมคะ8,000มาแล้ว90ไปเลย90 90ขอบคุณค่ะ709มาแล้วมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ709ซื้อต่อไปต่อกันได้ถ้ามี2,000บิดได้นะไม่ต้องรอ2,000ราคาเป็นราคา792มาค่ะ4,000ราคาเป็นราคา794ไปต่อกันได้ถ้ามีมากกว่านี้บิดได้ไม่ต้องรอค่ะ794แล้วนะคะตอนนี้มากกว่านี้จะได้6,000ยังไม่ยอมค่ะ700,000ก็หมด6,000 8,000 800,000เลยไปค่ะ800,000มาขอบคุณมากค่ะ800,000บาทมาแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ2,000ราคาเป็นราคา800,000มาซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้บิดมาค่ะ800,000 2,000ราคาเป็นราคามากกว่านี้บิดมาอีกสักไม้2ไม้ราคายังซื้อได้นะราคายังซื้อได้กับ Fortuner มากกว่านี้เชิญได้เลยค่ะตอนนี้อยู่ที่802,000แล้วนะคะ802,000 802,000 802,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
804,000ราคาเปลี่ยน804,000แล้วนะลูกค้าขา30274สู้ต่อไหมสู้ต่อไหม30274บิดได้ไม่ต้องรอค่ะ804,000 804,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
804,000นับสอง
นับสอง
6,000 ขอบคุณค่ะ8,000ราคาเปลี่ยนอ่ะ10,000 30274 10,000มา10,000 มายังซื้อได้808,000มาแล้วตอนนี้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ808,000มากกว่านี้เชิญได้10,000ขอบคุณค่ะ810,000มาแล้วมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ801,000
สู้ค่ะลูกค้า
801,000 12ก็ยังไม่ยอม14แล้วค่ะยอมไหมบิดได้ไม่ต้องรอขอบคุณมากค่ะ814,000มาแล้วขอบคุณมากค่ะ6,000ราคาเป็นราคา81618ไปเลย818ยังซื้อได้818 30274ขาอีกสักไม้กดได้ไม่ต้องรอค่ะขอบคุณค่ะ818มาแล้วมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ818ราคาเป็นราคา20ก็ยังไม่ยอมมาแล้วค่ะซื้อต่อต่อเลยค่ะซื้อต่อต่อเลยค่ะ820มาแล้วค่ะ820ซื้อต่อไปต่อได้ถ้ามีอีกสักไม้กดได้นะจะได้แล้วนะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ820,000บาทมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ
ใช่
820,000 บาท 820,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
820,000 บาทนับสองสู้ต่อไหมคะ
นับสอง
อีกจันขอบคุณค่ะมาแล้ว 153 ยังไม่ต้องยอมนะคะ บิดได้อีกสักไม้กดได้เลยค่ะ 822,000 822,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
822,000 นับสองถ้าอีกสักไม้เผื่อจะได้กดได้เลยนะ
นับสอง
ถ้ามีรีบตัดสินใจได้ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 822,000 บาท 30 ที่ 274 นะ 822,000 บาท นับ 3 ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 822,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข30274 30274 ประมูลได้เป็นราคา 822,000 บาท ขอบคุณออนไลน์นะคะ